สวัสดีค่ะ พบกับสีกาโอ่งนะคะ กับรายการเรื่องเก่าเล่าสนุก ตอนนี้นะคะ จะเป็นการเสนอตอนที่ชื่อว่า ย้อนรอยพระราชพิธีโสกันต์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้านายพระองค์ใดโสกันต์เป็นพระองค์แรกและพระองค์สุดท้าย เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ วัฒนธรรมการไว้ผมของเด็กไทยโบราณคือ การไว้จุกทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง นับตั้งแต่พระราชโอรสและพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ไทย ลงมาถึงบุตรธิดาของขุนนางตลอดจนบุตรหลานของสามัญชน เมื่อเด็กอายุครบโกนจุก นั่นก็คือ 7 ขวบถึง 9 ขวบ หรือ 11 ขวบ สำหรับเจ้านายผู้หญิงที่มีอายุครบ 11 พระชันษา สำหรับเจ้านายผู้ชายเมื่อครบ 13 ชันษา ทางครอบครัวของเด็กจะจัดพิธีโกนจุกขึ้นตามแต่ฐานะและความสะดวก พิธีโกนจุกถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรม อันเกี่ยวข้องกับการเกิด โดยจะมีความเชื่อในเรื่องของขวัญมาเกี่ยวข้อง ทั้งยังบอกว่าเด็กกำลังก้าวย่างเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ พิธีโกนจุกมีคำที่ใช้เรียกตามแต่ฐานะของบุคคลนั้นๆ กล่าวคือ ถ้าจัดพิธีสำหรับพระราชโอรส พระราชธิดา ที่ทรงมีพระอิสริยยศตั้งแต่ ชั้นเจ้าฟ้าจนถึงชั้นพระองค์เจ้า จะเรียกว่าพิธีโสกันต์ แต่ถ้าจัดสำหรับพระเจ้าหลานเธอ หรือสมาชิกในราชสกุลวงศ์อื่น ในพระราชวงศ์ในลำดับชั้นหม่อมเจ้า จะใช้คำว่า เกศากันต์ ซึ่งเป็นพระราชพิธีเช่นเดียวกับพระราชพิธีโสกันต์ ต่างกันที่การแต่งองค์ทรงเครื่อง ตลอดจนพิธีแห่บางอย่าง อาจเพิ่มลดตามลำดับพระเกียรติยศของเจ้านายพระองค์นั้นๆ พระราชพิธีโสกันต์เจ้านายชั้นสมเด็จเจ้าฟ้านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่สมพระอิสริยยศและฐานันดรศักดิ์ของเจ้านายพระองค์นั้นๆ สิ่งก่อสร้างที่จำลองขึ้นในพระราชพิธีโสกันต์คือ เขาไกรลาศ อันเป็นสมมุติบรรพต ภูเขาจำลองในการประกอบราชพิธีตามโบราณราชประเพณี พิธีโสกันต์ในยุครัตนโกสินทร์นั้นได้สืบทอดแบบแผนมาจากกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย โดยมีเจ้าฟ้าพันธวดี ซึ่งเป็นพระเจ้าลูกเธอชั้นเจ้าฟ้าในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพียงพระองค์เดียวที่ยังทรงมีพระชนมายุอยู่ เมื่อแรกตั้งกรุงรัตนโกสินทร์และทรงทราบขนบธรรมเนียมในวังเมื่อปลายกรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันทรงเกรงว่าพิธีโสกันต์ตามโบราณราชประเพณีจะสูญหายไป จึงได้ทรงบันทึกและทรงแจกแจงรายละเอียดไว้เป็นตำรา เจ้านายพระองค์แรกที่ทรงเข้าพิธีโสกันต์ตรงตามตำราที่เจ้าฟ้าพันธวดีทรงบันทึกไว้ เจ้าฟ้ากุณฑล ทิพยวดี พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ประสูติแต่เจ้านางคำสุ ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอินทวงศ์ เจ้ากรุงสัตนคนาหุต ธรรมเนียมการโสกันต์ในครั้งต้นรัตนโกสินทร์นั้น นิยมจัดในเดือนสี่พร้อมกับพระราชพิธีสัมพัทธ์ฉอนฉิน การพระราชพิธีตรุษไทยนั้นถือเป็นการปัดเป่าเสนียดจันไร สิ่งชั่วร้ายทั้งปวงให้สิ้นไป ดังนั้นการโสกันต์หรือเกศากันต์ในพิธีตรุษเดือนสี่ จึงไม่ต้องหาฤกษ์ยามใดๆ ด้วยเหตุดังกล่าวในสมัยโบราณจึงนิยมจัดพิธีโสกันต์หรือเกศากันต์ พร้อมไปกับงานพระราชพิธี ตรุษไทย ได้เลยกระทั่งถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ธรรมเนียมการตั้งพิธีโสกันต์ พร้อมการพระราชพิธีตรุษไทยจึงค่อยๆเปลี่ยนไปตามการประกอบร่วมกับพระราชพิธีตรียัมปวายแทน สำหรับพระราชพิธีโสกันเจ้านายระดับชั้นเจ้าฟ้าตามตำรับเดิมของเจ้าฟ้าพินทวดีนั้นจะมีการแห่และสมโภชจนกระทั่งเชิญพระเกศาไปลอยรวมระยะเวลาถึง7วัน คือเริ่มตั้งแต่พระราชพิธีที่พระมหาปราสาทมีการสร้างเขาไกรลาศเพื่อใช้เป็นที่สรงน้ำและให้เจ้านายที่ทรงโสกันเสด็จขึ้นไปรับพระอิศวรบริเวณรอบเขาไกรลาศตั้งราชวัตรปักฉัตรเงินฉัตรทองฉัตรรายทางมีพนักงานนั่งกลาบาลนั่งขัดสมาธิเรียงต่อกันโดยเว้นระยะห่างไม่เกินศอกต่อศอกพร้อมด้วยการละเล่นต่างๆส่วนขบวนแห่มีดังนี้ 1. เชิญนางมยุรฉัตรเด็กหญิงแต่งชุดละครรำคือนุ่งจีบห่มผ้าหน้านางสวมชฎาเดินถือพุ่มที่ทำด้วยหางนกยูง 2. นางเชิญเครื่องแต่งตัวแบบเดียวกับนางเชิญมยุรฉัตรแต่เชิญเครื่องสูงเช่นบังสูนบังแทรก 3. นางแต่งตัวสะผู้หญิงแต่งตัวสวมเกี้ยวนุ่งผ้าลายพื้นเขียวห่มผ้าแพรพื้นแดงเดินประนมมือตามขบวนแห่เดินนำหน้าขบวนเจ้าฟ้าที่เข้าพิธีโสกันทรงเครื่องขาวประทับพระราชยานเสด็จไปฟังสวด3วันถึง4วันจึงโสกันสรงน้ำและเสด็จขึ้นเขาไกรลาศเพื่อรับพรจากพระอิศวรจากนั้นเสด็จลงมาทรงเครื่องต้นแห่เวียนรอบเขาไกรลาศ3รอบและแห่กลับในตอนเช้าตอนบ่ายทรงเครื่องแดงเข้าพระราชพิธีสมโภชและมีขบวนแห่สมโภชอีก2วันถึงวันที่7แห่พระเกศาไปลอยเป็นอันเสร็จพระราชพิธีลงสงโสกันตามตำรับเดิมสำหรับเจ้านายชั้นเจ้าฟ้าหากเป็นเจ้านายชั้นพระองค์รองลงมาในกระบวนแห่จะไม่มีนางมยุรฉัตรไม่มีเขาไกรลาศสำหรับสงฆ์แต่จะทำเป็นพระแท่นสำหรับสงฆ์แทนและกระบวนแห่ก็ทำย่อลงตามพระราชอิสริยยศแต่เมื่อมาถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวการต่างๆได้ปรับให้เหมาะสมกับยุคสมัยจึงเหลืองานพระราชพิธีรวมแล้ว4วัน แต่ยังคงรูปแบบเดิมไว้ อาทิเช่น นางเชิญเครื่อง นางมยุรฉัตร นางสะเข้าขบวนแห่ มีการสร้างเขาไกรลาสสำหรับโสกันเจ้าฟ้าเหมือนเดิม ส่วนการละเล่นประกอบพิธีสมโภชก็เป็นไปตามแผนโบราณราชพิธีคือ การเล่นกุลาตีไม้ ระเบง โม่งครุ่ม รำต้นไม้เงินต้นไม้ทอง และมหรสพอื่นๆ เป็นการเฉลิมฉลอง เช่น กระตั้วแทงควาย ยวนหกสูงไม้ เป็นต้น จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าพระราชพิธีโสกันต์นั้นจัดเป็นพิธีใหญ่ บางปีมีเจ้าฟ้าและพระองค์เจ้าทรงโสกันต์หลายพระองค์ ก็จะมีขบวนแห่แหน การละเล่นต่างๆอย่างครึกครื้น ชาววังจึงตั้งหน้าตั้งตาคอยที่จะดูกระบวนแห่และมหรสพสมโภชกันอย่างตื่นเต้น แต่เมื่อเวลาล่วงเลยมา เจ้านายชั้นหลังๆ มิได้มีพระเมาลีกันอีกแล้ว พระราชพิธีโสกันต์ของประเทศไทย หรือเกศากันต์จึงค่อยๆเลือนหายไป พิธีโสกันต์ครั้งสุดท้ายที่จัดขึ้นในประเทศไทยคือพิธีโสกันต์ของพระองค์เจ้า อินทุรัตนา พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิจ ที่ประสูติแต่หม่อมสมพันธ์บริพัตร ณ อยุธยา ที่จัดขึ้นในปีพ.ศ. 2475 อันเป็นปีสุดท้ายก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง หลังจากนั้นพิธีโสกันต์ก็กลายเป็นอดีต เหลือเพียงแค่การร่ำลือถึงความยิ่งใหญ่และอลังการเท่านั้น และนี่นะคะก็เป็นเรื่องเก่าเล่าสนุกที่แอดนั้นได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้าน รวมถึง FC ของช่องได้ติดตามรับชม อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นพลังใจให้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆจากสีกาโอ่ง และอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติชม พร้อมกับส่งกำลังใจให้แอดใต้คลิปนี้ได้เช่นเคยนะคะ คลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ